สวัสดีค่ะพ่อเคนค่ะ
สวัสดีครับพ่อเคนครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อเคนค่ะ
ครับ
เป็นคลิปที่2เนาะโค้งสุดท้ายค่ะ
ครับ
ของงวดวันที่1กันยายน2567ค่ะได้ยินว่าพ่อเคนนี่ฝันแล้วฝันได้จักมือคะคุณพ่อ
โอ้ยพันได้มือเลย
ฝันหลายมือเลยแม่นบ่
เออ
แต่ว่ามื้อคืนนี่บ่ทันฝัน
เออ
ฝันแต่ก่อนหลายมือแล้ว
เออเออเออ
ฝันจังไดคุณพ่อ
พันจังซี่บัดบาดนี้เพิ่นอุ้มลูกเพิ่นมาหาเนาะ อุ้มลูกมาหาแต่ว่ามันอยู่นี่หรอก จักอยู่ไสมันเป็นห้องแถว
ค่ะ
ไปพ้อกันบาดนี้อ่ะ อุ้มทาคอยแน่เพิ่นว่า บาดก็ จังไดมาให้อุ้มลูกว่าก็เลยหับเอาเล็กน้อย
ค่ะ
ก็หยอกมันน่ะนะเพิ่น ก็ย่างเขาในห้องเพิ่น หยอกมันก็หัวหัวแฮนน่ะ
อืม
ย่านมันให้นะ
ค่ะ
ว่านี่แม่ก็บอกมาหาจักเที่ยแม่เพิ่นน่ะ มันก็อยู่นำติล่ะ โอ้ยว่า ไปจังได๋น้อยเนาะว่าคันสิอุ้มเข้าไปในห้องก็บ่กล้าอุ้มเข้าไปย่านเขาว่า
โอ้
ก็อุ้มอยู่หน้าห้องเขานั่น
อืม
มันก็หัวล่ะหัวหลังอยู่ได้หยอกมันน่ะ นี่ล่ะ
ฝันซ้ำนี่
เสียก็บ่นุ่งเสียผ้าก็บ่นุ่งให้
เด็กน้อยนะบ่คะ
ป้าเบิด
ผู้ใดได้เอามาให้บัด
ฮะ
ผู้ใดอุ้มมาให้
แม่มันน่ะ
แม่เพิ่นรู้จักอยู่บ่
บ่ฮู้
เป็นผู้หญิงอุ้มมาให้
บ่ฮู้ว่าเป็นไผ
แต่ว่าคนน่ะว่าสิแก่ได
อืม
ประมาณ20กว่าปีเนี่ย
แต่ว่าหากบ่รู้จัก
แม่น่ะยังหนุ่มๆอยู่
อุ้มมาให้เสื้อก็บ่ใส่
บ่ใส่ขาเปียเลย
พอได้อุ้มเอาอยู่บ่บัดนี้
อุ้มน่ะเนาะอุ้ม
อุ้มเอาคือกัน
ก็หยอกอย่ามันหาย
อืม
คิดว่าเพิ่นจะให้อุ้มท่าเพิ่นชั่วคราวนะ ก็บอกมาหาแล้วแม่ก็ได้ โอ้ยล่ะว่าใช่ได้แม่ล่ะ มันก็บ่ฮู้แล้วคงมันน้อยเนาะ
อืม
ค่ะ
อยู่นำมันใหญ่เนาะก็เลยว่า
อืม
มันก็ว่า
ค่ะ
มันก็บ่ให้
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเด็กน้อยเด็กน้อยผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิง
ค่ะ
เพราะว่าเสียผ้าก็บ่นุ่งให้ แม่ก็บ่แม่อัน คนขี้ได้ปานใดคนก็ แต่งตัวคือควรอยู่
ครับ
อืม
บัดเจ้าของคือนุ่งบัดลูกคือบ่นุ่งคิดว่า
อืมค่ะ
บ่ปาก
ตอนเพิ่นเอาอุ้มมาให้คุณพ่ออยู่ไส
อืม
นี่หน้าห้องเขา
หน้าห้องนี่บ่รู้ว่าห้องไส
มันเป็นจังซี่นะคือ ห้องแถวคือเฮาอัน
ครับครับ
ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานน่ะเขาให้พักให้เช่านะ
แต่ว่าในความฝันนี่คุณพ่อบ่รู้ว่าอยู่ไส
ค่ะ
เออ
แต่ว่า ผู้หญิงเนี่ยอุ้มลูกมาให้คุณพ่อ
อุ้มลูกมา
อืม
อุ้มทาแหน่มันว่า
ครับ
อืม
แล้วก็หนีเลยบัดนี้
ก็ได้หับเอา หับเอาว่ามันก็เขาในห้องมันนะ
มิดซีดีบอกมาเลย
บอกมา
อืม
อืม
นี่ล่ะ
เด็กน้อยก็
จังไรวะ
เป็นหนึ่งซั่นแหน่เนาะสาวหนิงเนาะถ้ามีเด็กน้อย
ถ้าแปรซอยกันเอายังวะ
ค่ะ
เนาะถ้ามีเด็กน้อยมีหนึ่งอยู่แล้วเนาะถ้ามีเด็กน้อย
ผู้หญิงแต่
เด็กน้อยผู้หญิงเนาะ
เป็นตาฮักแท้ๆลูกเพิ่นก็ได้
อ
แต่ที่สำคัญก็
อ้วนตะปุอยู่
ืม โอ้
อายุพอจักปีเนาะ
66
66เนาะ
เออ
66ปี
แต่ว่าแปลซอยกันเบิ่งว่ามันจะ
บ้านนี้ถ้าให้ตีนี่คุณพ่อสิตีให้ตัวไหนถ้าเป็นความคิดของคุณพ่อ
ไปจังได คันความคิดเนาะ ก็คิดว่า พ่อก็เป็นผู้เฒ่า
ครับ
ก็ว่าเก้า
เก้า
ค่ะ
ว่าเด็กน้อยผู้หญิงมันเป็นสิตีว่าสี่
ค่ะ
อืม
แล้วก็ เด็กน้อยมันเป็นหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็สิว่า941
941 อ่ะ
941 เลข 3ตัวเนาะ
เออ สามตัวนี่
ค่ะถ้า2 ตัวเด้สิให้ตัวใด
941
สองตัวก็41
บัดนี้ ค่ะ
41
แต่อันอย่าลืมว่า94นำ
ค่ะ
94นำ
94กับ91
ค่ะตัดเลนใน3 ตัวนี่เนาะ
ตัดเหรียญเนาะคุณพ่อเนาะตัดเหรียญตัดเหรียญ
กันไว้
ค่ะกันไว้คุณพ่อว่า
ภายในสามตัว
941ก็ตัดเหรียญเอาแต่ 94 91 41เนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
ภายในสามตัวนี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สามตัว
นี่แหละ
เป็นแนวทางเนาะ
ตัดเหรียญ ครับ
เออ
คุณพ่อเป็นแนวทางของพ่อเคนค่ะในงวดวันที่ 1กันยายน2567นี่ค่ะ
เออ เออ
ครับ
คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะมื้ออื่นเลขก็ออกแล้ว
เออ มือก็ออกแล้ว
ค่ะมื้ออื่นก็เลขออก
นี่ครับ
<laughs> เออ
รอลุ้นกันค่ะว่าสิมาตัวใดเนาะ
ก็ลุ้นกันครับ ครับ
เออ
ค่ะ
คิดว่ามัน จะมาให้โชคแล้วคันเฮ็ดแล้วนี่
เพิ่น
เคยได้เงินไหน
อุ้มเด็กน้อยใหม่คักปานนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
เออคันฝันจังซี่
ค่ะหรือบ่แคนๆ
คือว่าลูก
คุณพ่อนี่ผู้เฒ่า
บางเที่ยก็ลูกส่งเงินมาให้นะ
แต่ว่าได้เงิน
บางที่ก็ถือเลขนะ
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีลาภ
เคยได้แนวนี้
ถ้าฝันแนวนี้ฝันดีแม่นบ่คุณพ่อ
ฝันดี
ฝันดีฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยเนาะค่ะ
ต้องได้เงินบ่น้อยก็หลายนะ
ค่ะ
ครับอ่ะก็ขอให้คุณพ่อมีโชคมีลาภเนาะในงวดนี้
ค่ะ อาจสิ91ก็ได้ก็บ่แน่เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เออ
ผู้เฒ่าน้ำเก้าเด็กน้อยน้ำ
ผู้เฒ่ากับเด็กน้อย
เออเออ
หนึ่งเนาะ
เออ
เด็กน้อยก็เด็กน้อยยังอ่อนๆอยู่แม่นบ่คุณพ่อ
ว้ายประมาณนี่นะ จักขวบ ย่างมันก็จะย่างบ่เป็นเลย
โอ้ย่างบ่ทันเป็น
ก็ยังบ่ทันเป็น
มันสิคลานไปนะ
อ๋อกำลังเป็นตาสร้างเนาะ
เอ
ค่ะ
อย่างก็ย่างบ่ทันได้เลยเลย
ค่ะถือว่าเป็นฝันดีของคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะเป็นแนวทางของคุณพ่อในงวดนี้ค่ะ
เอาบาคันฝันแนวเคยได้เงิน
ค่ะ
ครับ
คุณพ่อว่าฝันดีคักว่าซั่น
เออ เออ
ค่ะเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม
สิได้เงินนี่แนวใดก็บ่ทันรู้ว่า
ค่ะ นี่ละมื้ออื่นก็ได้แล้วคุณพ่อ
แต่ว่า
มื้ออื่นก็ได้แล้วค่ะค่ะเงินมื้ออื่นนี่ละมื้ออื่นก็ได้
เนาะ เออ บ่ล่างก็บนน่ะ
ค่ะ ค่ะบ่ล่างกระบนละคุณพ่อว่าค่ะ
ครับ อ่ะ บ่มาตัวใดกับตัวหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอา
ค่ะขอบคุณแนวทางของพ่อเคนค่ะในงวดนี้ขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ เอา
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อเคน
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเคนค่ะ ในงวดวันที่1กันยายน2567นี่ค่ะคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายของพ่อเคนเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้ความฝันในงวดนี้ค่ะเพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวว่าสั่นฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะอุ้มเด็กน้อยมาให้พ่อเคนเพิ่นว่าค่ะเป็นเด็กน้อยผู้หญิงเพิ่นว่าเป็นตาฮักเพิ่นว่ากำลังประมาณคาดได้นี่ละเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าเป็นเด็กน้อยอ้วนๆเพิ่นว่าค่ะ อุ้มมาให้พ่อเคนฝากพ่อเคนไว้แน่เพิ่นว่าค่ะพ่อเคนเพิ่นก็ได้รับเอานำเพิ่นว่า หลังจากนั้นผู้หญิงผู้นั้นก็หายไปเลยเพิ่นว่าค่ะ พ่อเคนน่ะก็ได้เอาเด็กน้อยไว้เพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ ถ้าให้ผู้หญิงผู้นั้นมาเอาเด็กน้อยคืนก็บ่มาเพิ่นว่า จนตื่นเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่า พ่อเคนก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ941เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเก้านี่มาจากผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็คือพ่อเคนเองเพิ่นว่าค่ะ4นี่มาจาก นามของผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงนาม4เพิ่นว่า1นี่นามของเด็กน้อยเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เลข3ตัว941ค่ะ ตัดเลนเพิ่นว่า91เนาะค่ะ94แล้วก็41เป็นเลขตัดออกจากเลข3ตัวค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเคนโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพ่อเคนนี่เพิ่นฝันอยู่2เทื่อ ไปเบิ่งเทื่อแรกเนาะค่ะคลิปแรกของพ่อเคนว่าเพิ่นฝันว่าจังไดค่ะ ค่ะความฝันแรกของพ่อเคนเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าจับควายไถนาเนาะค่ะ เสือกตีจนตายเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นนี่ ได้เอาควายเนาะค่ะเข้าเจ้าเนาะค่ะ มาไถนาไถนาให้เข้าเจ้าละแต่ว่าเอาเสือกนี่ตีควายไปนำเพิ่นว่าให้มันไถนาเนาะค่ะ ตีแค่บาทเดียวเพิ่นว่าควายนี่ก็ล้มลงตายเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะพ่อเคนนี่ก็เลยตีตัวเลขให้ก็คือ940เนาะค่ะ9นี่ตีมาจากพ่อเคนเองเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ4นี่ตีมาจากควายเพิ่นว่าควายนี่4ขาก็ตีเป็น4เพิ่นว่า0ตีมาจากควายตายเนาะค่ะเป็น0เพิ่นว่าเพิ่นเลยให้940เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ ส่วน66นี่เป็นอายุของพ่อเคนเนาะค่ะพ่อเคนนี่อายุ66ปีเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเคน ในงวดวันที่1กันยายน2567เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกพ่อเคนนี่ฝันทั้งเบิด2คลิปค่ะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอเลือกเอาค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเคนแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนน้ำแน่กันไว้ค่ะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปที่สาวหนิงนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเนเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ